สวัสดีครับผมช่วงนี้หลายพื้นที่ก็มีฝนตกนะครับ น่าจะเรียกได้ว่าย่างเข้าหน้าฝนดินมีความชุ่มชื้น คลิปนี้ผมก็เลยจะมาแชร์วิธีการปลูกถั่วในแบบฉบับง่ายๆ สไตล์คนขี้เกียจหรือคนขยันน้อยนั่นเองครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เราไปเริ่มกันเลย เริ่มจากสับดินครับ สับดินกำจัดวัชพืชเฉยๆนะ ไม่ได้ขุดไม่ได้รองพื้นหลุมนะครับ สับดินให้ลึกนิดนึง ตีวงกว้างประมาณสักอ่าหนึ่งคืบนะครับ กะไม่ถูก กะเองก็แล้วกัน เสร็จแล้วก็กำจัดวัชพืชออกครับ ทำแค่นี้เอง จากนั้นเนี่ยก็เอาเมล็ดถั่วเนี่ยมาวางไว้ ห่างกันสักประมาณสามข้อมือขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดมันลงไป ปลูกง่ายๆแบบนี้เลย จากนั้นก็เอาปุ๋ยคอกครับ ใช้ไม่เยอะประมาณ หนึ่งถึงสอง กำมือเนี่ยโรยบางๆนะครับ โรยบางๆเข้าไป เสร็จแล้วก็หาเศษใบไม้แห้งหญ้าแห้งเนี่ยมาโรยบางๆเหมือนกัน อย่าไปโรยหนานะ เพราะว่ามันจะเป็นที่อยู่ของพวกจิ้งหรีด มันจะมากัดกิน เวลาถั่วที่เราปลูกเนี่ยมันเริ่มงอกนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย รดน้ำจบเลยครับ ทำแค่นี้จนกระทั่งได้ผลผลิต จนกระทั่งหมดรุ่น แค่นี้เอง ผมทำแบบนี้ ซึ่งถั่วที่เห็นเนี่ยก็จะใช้ค้างไม้ไผ่นะครับ ค้างไม้ไผ่มาปัก นี่ก็เป็นถั่วชุดที่ปลูกก่อนหน้านี้นะครับ ก็เคยทำเป็นคลิปออกไปอยู่ เกี่ยวกับการจัดสวนบนพื้นที่หนึ่งไร่ ก็กำลังติดฝักนะครับ ถั่วสองเมล็ดเนี่ย ถ้าได้ผลผลิตจนกระทั่งเก็บเกี่ยวหมดรุ่นเนี่ย จะได้เงินประมาณ ยี่สิบบาทนะครับ ต่อหลุมนะ ก็ตกเมล็ดละสิบบาท ซื้อถั่วมาแค่ซองเดียว ถุงเดียว ปลูกได้แถวยาวเลย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชม ถั่วเป็นพืชระยะสั้นนะครับ ให้ผลผลิตภายในระยะเวลาประมาณ สี่สิบ วัน เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ที่ปลูกง่ายครับ ซึ่งการโรยปุ๋ยคอกทับแบบนี้เนี่ย จะช่วยในเรื่องของการหมัก ลดการสูญเสียความร้อนจนกระทั่งถั่วที่เราปลูกเนี่ยมันงอกออกมา แล้วก็ได้รับสารอาหารเลยนะครับ เป็นวิธีง่ายๆที่ผมใช้มาทำเกษตรแบบไม่เหนื่อยมาก ลองทำดู สวัสดีครับ